เออนี่แตงแกเลือกเสรีอะไรอะ
อ๋อแล้วเราเสรีการทำอาหารอ่ะ เพราะจะได้กินขนมกินของหวานทุกวันเลย แล้วแกล่ะ
ฉันเลือกวิชาส่งเสริมสุขภาพน่ะมันก็ดีนะมันจะทำให้เรารู้เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพของเราอ่ะการดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นการกินขนมหวานๆหรือว่ากินขนมจุกจิกอย่างแกกินนี่แหละอาจจะทำให้น้ำตาลในเลือดสูงก็ได้นะแกอาจจะเป็นโรคเบาหวานก็ได้นะ
บ้าเปล่ากินแค่นิดเดียวเองไม่เป็นไรหรอก
แต่กินสะสมไปเรื่อยๆอ่ะมันก็ไม่แน่หรอกนะ
เถอะน่าไม่เป็นไรหรอกลองป่ะล่ะอร่อยนะ แกฉันหิวอ่ะเราไปกินก๋วยเตี๋ยวกันนะ
ฉันก็หิวปะ
เทื่อละห้าสิบเอาไปเลี้ยงพวก อั่น
เฮ้ยทำไมแกใส่น้ำตาลเยอะจัง
ใส่เยอะแหละอร่อย
ที่ชอบกินหวานอย่างเงี้ยมันเสี่ยงต่อโรคเบาหวานรู้ไหม
ไม่เป็นไรหรอกมั้งฉันชอบกินหวานอ่ะ
ตามใจก็แล้วกัน
อุ๊ยของชอบเราทั้งนั้นเลยอ่ะ อุ๊ย ปวดเยี่ยวอีกแล้วอ่ะ เออเนี่ยแกฉันมีเรื่องจะปรึกษาหน่อยอ่ะ
เออเรื่องอะไร
เออคือว่าฉันปวดฉี่บ่อยมากเลยอ่ะโดยเฉพาะตอนกลางคืนฉันวิ่งเข้าห้องน้ำทั้งคืนเลยไม่ได้นอนเลยอ่ะ
นั่นไงว่าแล้วฉันบอกกันแล้วว่าอย่ากินหวานเยอะ
ทำไมหรอแล้วมันเกี่ยวอะไรกันล่ะ
ก็การที่ฉี่บ่อยๆอ่ะมันเป็นอาการเริ่มแรกของโรคเบาหวานนะสิจากที่ฉันได้เรียนมา
ฮะอะไรนะโรคเบาหวานเหรอ
ก็ใช่นะสิเดี๋ยววันนี้ฉันจะพาแกไปพบแพทย์ไปปรึกษาแพทย์เพราะอาการเริ่มแรกอ่ะมันคงรักษาได้อยู่หรอก
อืมก็ดีเหมือนกันน่ะฉันจะเป็นไรไหมฉันกลัวจังเลยอ่ะ
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะหมอ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพอดีว่าหนูจะมาปรึกษาอาการที่หนูกำลังเป็นอยู่อะค่ะหมอ
แล้วหนูมีอาการยังไงบ้างเหรอคะ
ค่ะคือว่าหนูปัสสาวะบ่อยมากๆเลยอะค่ะเวลานอนเนี่ยจะไม่ได้นอนเลยอะค่ะไม่ทราบว่าคุณหมออะจะทราบไหมคะว่าหนูเป็นโรคอะไร
จากที่หมอฟังอาการมาแล้วนะคะ น่าจะเป็นอาการเริ่มแรกของโรคเบาหวานค่ะ
ฮะโรคเบาหวานคุณหมอคะแล้วหนูจะตายไหมคะแล้วหนูต้องทำยังไงคะมีวิธีรักษาไหมคะ
โอ้ยแก ถามทีละคำถามสิคุณหมอฟังไม่ทันแล้วเนี่ย
ก็ฉันกลัวนี่
ค่ะ เดี๋ยวหมอจะอธิบายเกี่ยวกับโรคเบาหวานให้ฟังนะคะ โรคเบาหวานเนี่ยนะคะ เป็นความผิดปกติของร่างกายที่มีการผลิตฮอร์โมนอินซูลินที่ไม่เพียงพอ ซึ่งจะส่งผลให้ระดับน้ำตาลในเลือดในเลือดเนี่ยสูงขึ้นนะคะ แล้วก็โรคนี้นะคะมีความรุนแรงสืบเนื่องมาจากการที่ร่างกายไม่สามารถนำน้ำตาลมาใช้ได้อย่างเหมาะสม โดยปกตินะคะน้ำตาลจะเข้าสู่ร่างกายเพื่อใช้เป็นพลังงานภายใต้การควบคุมของฮอร์โมนอินซูลิน โดยผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานนะคะจะไม่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ผลที่เกิดขึ้นนะคะจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยสูง แล้วก็ในระยะยาวนะคะจะมีผลในการทำลายหลอดเลือด ถ้าหากผู้ป่วยไม่ได้รับการรักษาอย่างเหมาะสมนะคะ อาจนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงได้ค่ะ อาการของโรคเบาหวานนะคะก็จะมีปัสสาวะบ่อย กระหายน้ำนะคะ ไม่มีเรี่ยวแรง เบื่ออาหารน้ำหนักน้ำหนักตัวเนี่ยจะลดโดยที่ไม่ทราบสาเหตุ แล้วก็เมื่อผู้ป่วยเป็นแผลนะคะ ก็แผลเนี่ยจะหายยากค่ะ
แล้วมีวิธีรักษาไหมคะคุณหมอ
ส่วนวิธีป้องกันนะคะก็คือผู้ป่วยจะต้องรักษาระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยให้คงที่นะคะแล้วก็ลดการทานอาหารหวานๆเกินไปนะคะแล้วก็
ค่ะ
เอ่อออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ตรวจเช็คระดับน้ำตาลในเลือดอย่างสม่ำเสมอค่ะแค่นี้ผู้ป่วยก็จะหายจากอาการโรคเบาหวานแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะงั้นก็ขอบคุณคุณหมอนะคะสำหรับคำแนะนำและคำปรึกษางั้นหนูลากลับก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไป
บอกแล้วว่าอย่าทานหวานเยอะ
ก็ฉันชอบนี่นามันอร่อยนี่
นั้นแกก็เลือกเอาระหว่างของหวานที่แกชอบกับสุขภาพของแกน่ะแกจะเลือกอะไร
โอเคโอเคฉันจะดูแลรักษาสุขภาพฉันให้ดีจะไปออกกำลังกายทุกวันเลยแหละขอบคุณนะ
ดีแล้วพูดแล้วทำให้ได้ด้วยนะ
จ้าตัว